สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aksorn Learn พบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป .หนึ่ง นั่นเองค่ะสำหรับคาบนี้นะคะเป็นคาบที่นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ข้อสอบนะคะนักเรียนได้ไปทบทวนความรู้นะคะโดยใช้หนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป .หนึ่ง เล่ม สอง ของอักษรกันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เตรียมมาตอบคำถามครูเมย์ในคาบนี้กันอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะดีมากๆเลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปทำแบบฝึกหัดข้อแรกกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดในข้อแรกนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยบอกความแตกต่างของท้องฟ้าในเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนเนี่ยมาสามข้อ ฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะให้นักเรียนบอกความแตกต่างของท้องฟ้าในเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนมาสามข้อค่ะ เรามาเริ่มที่ท้องฟ้าในเวลากลางวันกันก่อนเลยนะคะ ท้องฟ้าในเวลากลางวันเนี่ยท้องฟ้าจะมีความสว่างใช่ไหมคะส่วนท้องฟ้าในเวลากลางคืนเนี่ยจะมืดใช่ไหมคะอันนี้ก็คือความแตกต่างอันแรกนะคะก็คือ ท้องฟ้า ท้องฟ้าในช่วงเวลากลางวันเนี่ยจะสว่าง ส่วนท้องฟ้าในเวลากลางคืนเนี่ยจะมืด ท้องฟ้าจะมืดนะคะอันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเราจะมองเห็น วัตถุท้องฟ้าที่เรียกว่า ดวงอาทิตย์ มองเห็น ดวง อาทิตย์ ส่วนในเวลากลางคืนเนี่ยเราจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ มอง ไม่เห็น ดวง อาทิตย์ แต่ว่า ในเวลากลางคืนเนี่ยเราจะมองเห็นวัตถุท้องฟ้าที่เรียกว่า ดวงจันทร์และก็ ดาวนั่นเอง มองเห็น ดวง จันทร์ และ ดาว ส่วนในเวลากลางวันเนี่ยเราจะมองไม่เห็น มองไม่เห็น ดวง จันทร์ และ ดาวนั่นเอง อันนี้นะคะก็คือคำตอบของข้อที่หนึ่งนะคะที่เขาถามว่าให้เราเนี่ยบอกความแตกต่างของท้องฟ้าในเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนมาสามข้อนะคะ ซึ่งคำตอบของเรานะคะในข้อแรกก็คือท้องฟ้าในเวลากลางวันเนี่ยจะสว่าง ส่วนท้องฟ้าในเวลากลางคืนเนี่ยจะมืด ในเวลากลางวันเนี่ยเรามองเห็นดวงอาทิตย์ ในเวลากลางคืนเรามองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะคะ ส่วนในเวลากลางวันเนี่ยเรามองไม่เห็นดวงจันทร์และก็ดาว แต่ในเวลากลางคืนเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นดวงจันทร์และก็ดาวได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูคำถามของข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อที่สองนะคะเขาบอกว่าให้เราอ่านข้อความเกี่ยวกับดาวบนท้องฟ้า แล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในตาราง ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยอ่านข้อความเกี่ยวกับดาวบนท้องฟ้า แล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกลงในตารางนะคะ เรามาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามเขาบอกว่ามีแสงระยิบระยับ นักเรียนคิดว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดวงดาวคะที่มีแสงระยิบระยับ แสงระยิบระยับนั่นก็คือดวงดาวนั่นเอง ต่อไปข้อที่สองนะคะ มีลักษณะเป็นทรงกลม มีลักษณะทรงกลม ได้แก่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดวงดาวคะ คำตอบอันนี้ข้อที่สองนี้ก็คือ ดาวทุกดวงเลยใช่ไหมคะที่มีลักษณะเป็นทรงกลม ก็คือดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็ดาวนั่นเอง ต่อไปข้อที่สามเขาบอกว่ามีสีเหลืองนวลเย็นตา มีสีเหลืองนวลเย็นตา คือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดาวคะนักเรียนที่มีสีเหลืองนวลเย็นตา สีเหลืองนวลเย็นตาได้แก่สีของ ดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่เขาบอกว่ามองเห็นในเวลากลางคืน มองเห็นในเวลากลางคืน เราเห็นดาวดวงใดบ้างคะในเวลากลางคืน นั่นก็คือ ดวงจันทร์แล้วก็ดาวนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้าเขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงรูปร่างทุกคืน เปลี่ยนแปลงรูปร่างไปทุกๆคืนเลย การเปลี่ยนแปลงรูปร่างทุกคืนเนี่ย เกิดกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หรือดาวคะนักเรียน เปลี่ยนแปลงรูปร่างไปทุกๆคืนเลย เกิดใน ดาวดวงใดคะ นั่นคือดวงจันทร์นั่นเอง ต่อไปข้อหก เขาบอกว่ามีประโยชน์ในการบอกทิศทาง ดาวดวงใดบ้างคะที่มี ประโยชน์ในการบอกทิศทาง ได้แก่ดาวทุกดวงเลยใช่ไหมคะ คือดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็ดาว ก็คือมีประโยชน์ในการบอกทิศทางนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อเจ็ด มีแสงสว่าง แล้วก็ให้ความร้อน ให้แสงสว่างและให้ความร้อน นักเรียนคิดว่าเป็นลักษณะของดาวดวงใดคะ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือดวงดาว ให้แสงสว่างและให้ความร้อน เป็นลักษณะของดวงอาทิตย์นั่นเอง ต่อไปข้อแปด เขาบอกว่ามองเห็นได้ในเวลากลางวัน มองเห็นได้ในเวลากลางวัน ได้แก่ดาวดวงใดบ้างคะ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือดวงดาว คำตอบข้อนี้ก็คือ เราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ในเวลากลางวัน และบางวันเราก็สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้นะคะ ในบางวันและบางเวลานั่นเอง ต่อไปข้อเก้า บางวันมองเห็นเป็นรูปเสี้ยว เขาบอกว่าบางวันเนี่ยมองเห็นวัตถุท้องฟ้าอันเนี้ยเป็นรูปเสี้ยว นักเรียนคิดว่าได้แก่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดาวคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้เป็นรูปเสี้ยว คำตอบคือ ดวงจันทร์นั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสิบ เขาบอกว่ามองด้วยตาเปล่าได้ ไม่เกิดอันตราย มองด้วยตาเปล่านะคะ ไม่เกิดอันตราย นักเรียนคิดว่าเราสามารถมองดาวดวงใดบนท้องฟ้าได้คะ ทำให้ไม่เกิดอันตราย คำตอบก็คือ ดวงจันทร์แล้วก็ดาวนั่นเองค่ะ ส่วนดวงอาทิตย์เนี่ยเราไม่สามารถมองดวงอาทิตย์ได้โดยตรงได้นะคะ เพราะว่าแสงของดวงอาทิตย์เนี่ยมีความสว่างมากๆ เมื่อเรามองแสงของดวงอาทิตย์เป็นเวลานานหรือว่าแป๊บเดียว ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดการแสบตาขึ้นมาได้ หรือว่าระคายเคืองที่ดวงตาได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อที่สาม เขาบอกว่าให้เราเนี่ยขีดถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องและกากบาทหน้าข้อความที่ผิด ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ขีดถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง แล้วก็กากบาทหน้าข้อความที่ผิดนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่าท้องฟ้าในเวลากลางวัน จะมองเห็นดวงอาทิตย์ ท้องฟ้าในเวลากลางวันจะมองเห็นดวงอาทิตย์ ถูกหรือผิดคะนักเรียน คำตอบข้อที่หนึ่งคือ ถูกต้องใช่ไหมคะ ขีดเครื่องหมายถูกไปที่ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สอง เขาบอกว่าดาวต่างๆเนี่ยมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละคืน เน้นย้ำนะคะว่าดาวต่างๆมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละคืน นักเรียนคิดว่าข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ คำตอบคือ ผิดใช่ไหมคะ ดาวเนี่ยไม่ได้มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละคืนนะคะ แต่จะเป็นดวงจันทร์ใช่ไหมคะ ที่มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละคืน ต่อไปข้อสามค่ะ เขาบอกว่า ท้องฟ้าในเวลากลางคืน ท้องฟ้าในเวลากลางคืนเนี่ยจะมองเห็นดวงจันทร์และดาว ท้องฟ้าในเวลากลางคืนจะมองเห็นดวงจันทร์และดาว นักเรียนคิดว่าข้อความนี้กล่าวถูกหรือผิดคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ถูกต้องใช่ไหมคะ ในท้องฟ้าในเวลากลางคืนเนี่ยเราจะมองเห็นดวงจันทร์และดาวนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ เขาบอกว่าเวลากลางวัน ท้องฟ้าจะสว่าง จึงมองเห็นดาวได้ชัดเจน ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลากลางวันท้องฟ้าสว่าง จึงมองเห็นดาวได้ชัดเจน ข้อความนี้ถูกหรือผิดคะนักเรียน คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อความนี้ผิดใช่ไหมคะ ในเวลากลางวันท้องฟ้าสว่าง เราจึงมองไม่เห็น มองไม่เห็นดาวนะคะ ได้ชัดเจนเนี่ยก็ผิดนะคะ ก็คือคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะคะ ถ้าเราจะแก้ไขข้อความก็คือ เวลากลางวันท้องฟ้าสว่างจึงมองไม่เห็นดาวนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อห้านะคะ ข้อห้าเขาบอกว่าเราอาจมองเห็นดวงจันทร์ได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราอาจมองเห็นดวงจันทร์ได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน นักเรียนคิดว่าข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ถูกต้องใช่ไหมคะ เราอาจมองเห็นดวงจันทร์ได้ทั้งในเวลากลางวันและก็กลางคืน ในเวลากลางวันเนี่ยก็จะเป็นบางวันและก็บางเวลานะคะ ที่เราสามารถเห็นดวงจันทร์ได้ เช่นเดียวกับในกลางคืนค่ะ บางคืนเราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ บางคืนเราไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ ซึ่งดวงจันทร์ที่เรามองเห็นในแต่ละคืนเนี่ยก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือแบบฝึกหัดทั้งหมดนะคะ ที่นักเรียนได้ทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ค่ะ ต่อไปก็จะมีข้อสอบนะคะจำนวน หก ข้อนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ไปในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เราลองมาดูข้อสอบข้อแรกนะคะ เขาถามว่า สิ่งใดที่มองไม่เห็นบนท้องฟ้าในช่วงเวลากลางวัน สิ่งใดที่มองไม่เห็นบนท้องฟ้าในช่วงเวลากลางวันคะนักเรียน ข้อกอไก่ เมฆ ขอไข่ ดาว คอควาย ดวงอาทิตย์ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะนักเรียน เราไม่สามารถมองเห็นดาวได้ในช่วงเวลากลางวันค่ะ ต่อไปเรามาดูคำถามข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สองถามว่าข้อใดคือลักษณะของดวงอาทิตย์ ข้อใดคือลักษณะของดวงอาทิตย์นะคะนักเรียนกอไก่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ขอไข่มีขนาดเล็กกว่าโลก คอควายเป็นทรงกลม ดวงอาทิตย์นะคะ เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง ข้อกอไก่จึงผิด ข้อขอไข่เขาบอกว่ามีขนาดเล็กกว่าโลก ดวงอาทิตย์เนี่ยที่จริงแล้วมีขนาดที่ใหญ่กว่าโลกใช่ไหมคะ ข้อขอไข่จึงผิด ข้อคอควายเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่าดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยมีรูปทรงเป็นทรงกลมนั่นเอง ใครตอบคำถามข้อนี้ถูกต้องบ้าง ยกมือขึ้น เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน ต่อไปเราลองไปดูคำถามข้อที่สามกันดูนะคะ ช่วยครูเมย์ตอบคำถามข้อนี้กันด้วยนะคะ คำถามข้อที่สามเขาถามว่า ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของดวงจันทร์ ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของดวงจันทร์กอไก่เป็นทรงกลม ขอไข่มีแสงสว่างในตัวเอง คอควายมีแสงสว่างมีสีเหลืองนวล คำตอบข้อนี้ตอบข้อใดคะนักเรียน ที่ไม่ใช่ลักษณะของดวงจันทร์ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ใช่ไหมคะ ที่จริงแล้วเนี่ยดวงจันทร์เนี่ยไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ที่เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ในแต่ละคืนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแสงของดวงอาทิตย์เนี่ยสาดส่องนะคะไปที่ดวงจันทร์ แล้วทำให้แสงสว่างนั้นเนี่ยสะท้อนกลับมาที่โลกทำให้เราเนี่ยมองเห็นแสงของดวงจันทร์ได้นั่นเองค่ะ ส่วนข้อกอไก่เนี่ยดวงจันทร์มีลักษณะเป็นทรงกลมถูกต้องนะคะ แล้วสีแสงสว่างของดวงจันทร์ก็คือมีสีเหลืองนวลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูคำถามข้อที่สี่กันเลยค่ะ คำถามข้อที่สี่นะคะถามว่า ดาด้าเนี่ยยืนมองท้องฟ้าในตอนกลางคืน แล้วสังเกตเห็นจุดเล็กๆสีขาวกระจายเต็มท้องฟ้า นักเรียนคิดว่าดาด้าสังเกตเห็นสิ่งใด ทวนคำถามอีกครั้งนึงนะคะ ดาด้ายืนมองท้องฟ้าในเวลากลางคืน แล้วสังเกตเห็นจุดเล็กๆสีขาวกระจายเต็มท้องฟ้า นักเรียนคิดว่าดาด้าสังเกตเห็นสิ่งใด กอไก่ ดาว ขอไข่ ดวงจันทร์ คอควาย ก้อนเมฆ นักเรียนคิดว่าดาด้าสังเกตเห็นสิ่งใดคะนักเรียน เป็นจุดเล็กๆสีขาวกระจายเต็มท้องฟ้า นั่นก็คือ ดาวนั่นเอง คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ใช่ไหมคะ นักเรียนลองไปยืนสังเกตท้องฟ้าในเวลากลางคืนเหมือนดาด้าดูนะคะ แล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือดาวนะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะ ข้อห้าถามว่าเพราะเหตุใดในเวลากลางคืน เราจึงมองเห็นดาวต่างๆได้ ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเหตุใดในเวลากลางคืน เราจึงมองเห็นดาวต่างๆได้ ข้อกอไก่บอกว่า เพราะว่าดาวเนี่ยจะลอยขึ้นมาให้เห็นในเวลากลางคืนเท่านั้น ขอไข่ เพราะไม่มีแสงของดวงอาทิตย์มากลบแสงของดาว คอควาย เพราะในเวลากลางคืน ดาวจะมีขนาดใหญ่ขึ้น นักเรียนคิดว่าคำตอบของคำถามข้อนี้คือข้อใดคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่นั่นเอง เพราะว่าในเวลาในเวลากลางคืนเนี่ยจะไม่มีแสงของดวงอาทิตย์มากลบแสงของดาวนะคะ จึงทำให้เราเนี่ยมองเห็นแสงของดาวในเวลากลางคืนได้ชัดเจนค่ะ ต่อไปคำถามข้อสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน คำถามข้อที่หกนะคะ เขาถามว่าข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องกอไก่ เวลากลางวัน บางวัน และบางเวลา เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลากลางกลางวัน บางเวลา และบางวัน เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ ข้อขอไข่ เราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ข้อขอไข่ เราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ข้อคอควาย เราสามารถมองเห็นดาวได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ข้อคอควาย เราสามารถมองเห็นดาวได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน นักเรียนคิดว่าข้อใดกล่าวถูกต้องคะ กอไก่ ขอไข่ หรือคอควาย คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ กอไก่นั่นเองค่ะ เวลากลางวันบางเวลาและบางวันเราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้นั่นเอง ส่วนข้อขอไข่ที่ผิดเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถมองเห็น ดวงอาทิตย์ในเวลากลางคืนได้นะคะ แล้วก็ข้อคอควายเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ดาวได้ในเวลากลางคืนเท่านั้นค่ะ ค่ะ ในคาบนี้นะคะก็เป็นคาบที่นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ข้อสอบนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนเรื่องดาวบนท้องฟ้านะคะ นักเรียนนะคะสามารถไปทบทวนความรู้นะคะ ได้ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่ม สอง ของอักษรค่ะ และสามารถไปทำแบบฝึกหัดได้นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ ป หนึ่ง เล่ม สอง ของอักษรได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ครูเมย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education